โอ้หนอ อบตคนใหม่
หลังจากชมการฟ้อนของทางเจ้าภาพนะครับชุดใหญ่แล้วเนาะก็เป็นของ ที่ต่อไปของคณะสถานช่างฟ้อนวัดทองห้าน้อยนะครับเพื่อเตรียมตัวไปได้ นะครับที่จะฟ้อนต่อจาก
ในวัน
เพื่อฟ้อนจากทางเจ้าภาพนะครับวัดสว่างทวีมะประแดดนะครับ
ผู้คนที่มา
เป็นคิวของวัดทองห้าน้อยนะครับวัดใกล้เรือนเคียงของพี่น้องบ้านเฮานะครับที่ได้มาร่วมกินร่วมทานเนาะ
มาอวยพรแสดงซึ่งความดีใจ ผู้หญิงหน้าใส แปลกใจเขาเป็นใครกัน ไม่เคยไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน เกิดลางสังหรณ์สะท้อนสะเทือนไหวหวั่น
คณะสถานช่างฟ้อนวัดทองห้าน้อยนะครับมาบอกกำเหรอเพลงที่ก็ได้โอ้โหเดี๋ยว
งาน
ทาง
ไปถามว่าเขาเป็น
ดีเจเพื่อนจะได้จัดให้ถูกนะครับ ต่อตัวแทนของคณะสภาช่างฟ้อนวัดทองห้าน้อยมาบอกกับเรา เพลงที่ก็ได้นะครับ
เก็บเอาไว้ใน
ที่ ประตันได้ถามสักกำนะครับ
เก็บเอาไว้ในใจสะก่อนใจเฮาอย่าหอดงานแล้วค่อยจา ต่อมาเสร็จงานไม่ทันทำไทย แทบขาดใจตายเมื่อได้เข้าคราวมาน้อง ผู้สาวหน้าใส มีชายหนุ่มอบต ไปมันไปขอได้ฟังแล้วทรมาน สาวนาหน้าดำอายทำมือ ก็เลยคาดหวังไปนั่งตำแหน่ง